นายเชาวลิตชูจันทร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพุทธิสาร การพัฒนาโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา ด้วยวงจรคุณภาพเดมมิง PDCA ยึดหลักธรรมาภิบาล ระยะเวลาการจัดกิจกรรมทั้งปีการศึกษา ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ครู 15 คน นักเรียน 135 คน ผู้ปกครองและอื่นๆ มากกว่า 100 คน วัตถุประสงค์การจัดกิจกรรม 1. เพื่อนำเสนอรูปแบบการพัฒนาโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา โดยใช้การบริหารงานด้วยวงจรคุณภาพเดมมิง PDCA ยึดหลักธรรมาภิบาล อันเป็นผลให้การดำเนินงานโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาเป็นไปตามเป้าหมาย 2. โรงเรียนมีสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ และโครงสร้างพื้นฐานด้านกายภาพที่เอื้อการเรียนรู้ 3. มีการระดมทุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก ร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยเฉพาะ ขั้นตอนการจัดกิจกรรม โรงเรียนวัดพุทธิสาร เป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา Partnership School Project รุ่นที่ 2 บริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้บทบาทความร่วมมือ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และบริษัท มูลนิธิ องค์กร หรือสถาบันที่สนับสนุนทรัพยากร คือ IKEA Southeast Asia Ikano Thailand สมาคมเตรียมทหารรุ่นที่ 13 และมูลนิธิมีชัย มีส่วนร่วมในการบริหารให้กับสถานศึกษา เพื่อโอกาสพัฒนาคุณภาพ โดยการมีส่วนร่วม ภาพความสำเร็จ โรงเรียนน่าอยู่ ครูดี นักเรียนมีคุณภาพ ชุมชนร่วมใจใช้ประโยชน์ร่วมกัน เป้าหมายการพัฒนา 4 ยุทธศาสตร์ 1. การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2. การพัฒนาครู 3. การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา 4. การพัฒนาคุณภาพการบริหาร วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆ ในการบริหารจัดการร่วมพัฒนา และสนับสนุนสถานศึกษา 2. เพื่อพัฒนาคุณภาพและรังสรรค์นวัตกรรม การบริหารจัดการของสถานศึกษา ให้สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตให้แก่ผู้เรียน 3. เพื่อให้สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของทุกคนในชุมชน เป็นศูนย์กลางการพัฒนาทักษะและคุณภาพชีวิต 4. เพื่อให้สถานศึกษาได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างทั่วถึง นำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา กระบวนการพัฒนาโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA ยึดหลักธรรมาภิบาล หมายถึง รูปแบบการพัฒนาคุณภาพโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาของโรงเรียนวัดพุทธิสาร มีกระบวนการอยู่ 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. การวางแผน Plan P 1.1 ศึกษารายละเอียดโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา Partnership School 1.2 ศึกษาสภาพปัญหาการดำเนินงานของโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา Partnership School ของโรงเรียนวัดพุทธิสาร 1.3 วิเคราะห์ผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาในปีที่ผ่านมา และหาแนวทางการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 1.4 จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนวัดพุทธิสาร เพื่อพัฒนาบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน เป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นบุคคลที่มีความรู้ความเข้าใจ และทักษะในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงตามระเบียบ กฎหมาย ข้อบังคับ และแนวทางการปฏิบัติงาน และมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ ให้มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล 1.5 แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โดยประกอบด้วย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะที่ปรึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู 2. ดำเนินงานตามแผน Do D โดยได้จัดทำโครงการดังนี้ 2.1 การมีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษา ได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆ รวมถึงภาคเอกชน ภาคประชาสังคม สถานศึกษาพี่เลี้ยง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และชุมชนในพื้นที่ ในการเข้าร่วมบริหารจัดการร่วมพัฒนา และสนับสนุนสถานศึกษาในโครงการ โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้สามารถบริการด้านการศึกษาที่มีคุณภาพสูง ในด้านวิชาการ ด้านอาชีพ และทักษะอื่น ๆ 2.2 การบริหารงานบุคคล ผู้สนับสนุนเข้าร่วมในคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งทำให้โรงเรียนมีคณะกรรมการสถานศึกษา 15 คน สามารถประเมินผลงาน และพิจารณาผลตอบแทนส่วนเพิ่มของผู้อำนวยการสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาตามข้อตกลง ระหว่างผู้สนับสนุนกับสถานศึกษา และผลสำเร็จของงาน มีส่วนร่วมในการพิจารณาคัดเลือกบุคลากรของสถานศึกษา ในส่วนเพิ่มเติมที่ไม่ใช่ข้าราชการ 2.3 การบริหารงบประมา ได้รับเงินทุนจากผู้สนับสนุนแยกต่างหากจากบัญชีงบประมาณจากภาครัฐ และมีการระบุวัตถุประสงค์ของทุนสนับสนุนให้ชัดเจน รวมถึงมีการควบคุมการใช้จ่ายของเงินทุนดังกล่าว ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ และมีการจัดทำบัญชีให้ตรงกับมาตรฐานการบัญชี มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้โดยผู้สนับสนุน สามารถตรวจสอบการใช้เงินทุนดังกล่าวได้ โดยเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาของสถานศึกษานั้นๆ ทั้งนี้ ในส่วนของงบประมาณจากภาครัฐ ยังคงเป็นไปตามระเบียบงบประมาณของทางราชการ 2.4 การบริหารงานวิชาการ ผู้สนับสนุนสามารถเข้าร่วมพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอน สื่อการสอน และการวัดประเมินผลการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และบริบทของสถานศึกษา 2.5 ติดตามประเมินผล รายงานสู่ชุมชน หน่วยงานภายนอก และต่อสาธารณะ ดำเนินการตามแผนที่ได้กำหนดไว้ โดยมีรายละเอียดและกิจกรรมดังนี้ จัดตั้งธนาคารพัฒนาชุมชนโรงเรียนวัดพุทธิสาร ซึ่งมีสมาชิกจำนวน 82 ราย เงินหมุนเวียน 890,950 บาท เปิดทำการทุกวันที่ 3 ของเดือน ดอกเบี้ยร้อยละ 1 บาทต่อปี มีนางลำไยสวาคมปันตี เป็นผู้จัดการธนาคาร ผลที่เกิด สมาชิกกู้เงินจากธนาคารไปประกอบอาชีพต่างๆในชุมชน เช่น ทำไม้หอม ค้าขาย ต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัย เลี้ยงวัว ทำแหนมหมู ทำให้สมาชิกมีงานที่มั่นคงทำ ประกอบธุรกิจเองไม่ต้องเป็นลูกจ้าง ทำให้ชุมชนไม่ต้องออกจากบ้านไปรับจ้างต่างถิ่น และมีคุณภาพที่ดี ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข กองทุนธุรกิจหมุนเวียนนักเรียนโรงเรียนวัดพุทธิสาร มีเงินหมุนเวียนจำนวน 30,000 บาท นักเรียนกู้ยืมไปลงทุนหารายได้ระหว่างเรียน โดยกลุ่มนักเรียนจัดทำแผนธุรกิจ โดยมีครูเป็นผู้ช่วยที่ปรึกษา หรือครูช่วยทำอาจจะทำเป็นรายบุคคล กลุ่ม หรือชั้นเรียน แล้วแต่ความเหมาะสม เมื่อได้ผลกำไร แบ่งตามสัดส่วนคืนกองทุน หากขาดทุนให้นักเรียนทำความดีแลกเปลี่ยน โครงการส่งเสริมอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 1 ห้องเรียน 1 ฐานการเรียนรู้ โดยนักเรียนแต่ละชั้นเรียนได้ฝึกกิจกรรมในฐานอาชีพ โดยใช้เวลาช่วงเช้าและช่วงเย็นหลังเลิกเรียนทำกิจกรรม โดยมีฐานกิจกรรมดังนี้ 1. เพาะเห็ด 2. เมลอน 3. ปาล์มน้ำมัน 4. มะนาว 5. นาข้าว 6. พืชผักสวนครัว การดำเนินการตามแผนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อพัฒนาโรงเรียนร่วมพัฒนา โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ได้ลงนาม MOU โรงเรียนร่วมพัฒนากับสภาอุตสาหกรรม และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย เพื่อยกระดับการศึกษาไทย สู่อนาคตที่เท่าเทียมยั่งยืน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 โดยนายสมคิดแตงพรม มอบหมายให้โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ วันอังคารที่ 7 มกราคม 2568 โรงเรียนวัดพุทธิสาร เข้าร่วมพิธีลงนาม บันทึกความเข้าใจความร่วมมือ โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา กับนายเทิดศักดิ์วงโพ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสระแก้ว วันที่ 17 มกราคม 2568 โรงเรียนได้บันทึกความเข้าใจความร่วมมือ โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา ระหว่างนายบำรุงล้อเจริญวัฒนชัย ประธานหอการค้าจังหวัดสระแก้ว ได้ร่วมขับเคลื่อนโครงการนี้ ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการและสถานศึกษาต่อไป 3. การตรวจสอบ เช็ค C 3.1 ดำเนินการตรวจสอบความก้าวหน้าของโครงการ โดยกำหนดให้ติดตามผลการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ เช่น ฐานการเรียนรู้ ธนาคารชุมชน กองทุนธุรกิจหมุนเวียน มีการรายงานผ่านครูประจำชั้นและผู้รับผิดชอบ 3.2 เร่งรัดกำกับติดตามการบริหารงบประมาณให้การดำเนินงานโครงการ 3.3 ตรวจสอบและผลักดันให้สำเร็จและเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยการจัดกระบวนการให้คำปรึกษา แนะนำ ทุกที่ ทุกเวลา 3.4 สรุปและรายงานผลการปฏิบัติงานแต่ละด้านของกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง 3.5 ประเมินผลและวิเคราะห์ผลการดำเนินงานโครงการ เพื่อเป็นข้อมูลสารสนเทศในการพัฒนาหรือปรับปรุงในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป 3.6 นำเสนอและรับฟังข้อเสนอแนะ ข้อคิดเห็น จากผลการประเมินให้ผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้ปฏิบัติงาน เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับการปรับปรุงพัฒนางานให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลต่อไป 3.7 รายงานผลความก้าวหน้า ต่อหน่วยงานต้นสังกัดและผู้สนับสนุน รับการประเมินตรวจเยี่ยมจากหน่วยงานต่างๆ 4. การปรับปรุงแก้ไข Act A 4.1 นำข้อมูลสารสนเทศที่ได้รับ มาเพื่อพัฒนาปรับปรุงแก้ไขการปฏิบัติงาน มีส่วนเกี่ยวข้องตามข้อเสนอแนะ จากการประเมินผลการปฏิบัติงานสำหรับการพัฒนาค้นหา รูปแบบ วิธีการ กระบวนการที่เหมาะสม 4.2 การสร้างความรู้ความเข้าใจ บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย 4.3 นิเทศกำกับติดตามอย่างเป็นระบบ โดยคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร หัวหน้าฝ่าย และหน่วยงานต้นสังกัด ผลการจัดกิจกรรม และประโยชน์ที่ได้รับ 1. การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีรูปแบบการดำเนินงาน โดยผู้สนับสนุนจากภาคเอกชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา 2. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 3. สถานศึกษาผ่านเกณฑ์การประเมินคุณภาพภายนอก 4. สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของทุกคนในชุมชน เป็นศูนย์กลางการพัฒนาทักษะและคุณภาพชีวิต 5. ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา